ครับ บอยวิถีบ้านเฮาครับ พามาเบิ่งผักกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้าน แบกจานครับ อบต.สังขะครับเป็นได้ รวมกลุ่มกันปลูกผักครับ ไปชมกันเลยครับ แยกกันปลูก
จ้าเขาแบ่งแบ่งที่ให้นะ
ปลูกไผ่ปลูกมันเลยสิป่ะครับ อ๋อเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับ
จ้า
เขาแบ่งให้ล็อก จังไดครับคนละจากล็อก เป็นกลุ่มกลุ่มผักปลอดสารป่ะครับหรือไหน
วิสาหกิจชุมชน
วิสาหกิจชุมชนของของบ้านอะไรครับบ้านจานป่ะครับ
บ้านเบกจ้า
บ้านแบกจานเนาะ
เป็นบ้านจานอยู่ฝั่งนู้น
ครับ วิสาหกิจชุมชนบ้านแบกจานอันนี้ กะหล่ำดอกนะครับนี่ โอ้กะหล่ำปีเหรอครับ
ลำดอก
อ๋อกะหล่ำปีนะครับนี่โอ้งามแห้งครับ วิสาหกิจชุมชนครับ บ้านแบกจานนะครับ บ้านแบกจานครับพามาเบิ่งครับ โอ้ผักเป็นงามแห้งครับ นี่ครับข้างหน้า ข้างหน้า เป็น เป็นอะไรนะครับ คะน้า นะครับ วิสาหกิจชุมชนบ้านแบกจานครับ นี่ครับมะเขือ มะเขือเทศหรือมะเขือพวงนี่ครับอู้ยงามแห่ง ลังหน่วยครับประทันสุกครับ นี่ครับปลูก พาเมืองครับ คะน้าครับ คะน้ากะหล่ำดอกกะหล่ำปีกวางตุ้งครับนี่ ของวิสาหกิจชุมชนบ้าน แบกจานครับผักกาดขาว อุ้ยงามครับ พาเมืองครับมันนี่ พาเมืองครับ นี่ครับ เป็นสิบสิบไร่ครับ นี่ครับปุ๋ยที่มันใส่ ผักสลัดครับ งามแห้งครับ ผักสลัดผักกาดขาว คะน้า กำลังปลูกไร่ครับนี่ พามาชมครับพามาชมมัน บรรยากาศ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านแบกจาน นี่ครับ เปิดขาย ผักปลอดสารครับข้างทางครับ นี่สุผักครับ